สวัสดีครับ วันนี้คิดถึงบ้านนา Channel นะครับ วันนี้คิดถึงบ้านนา Channel ปามาชมบรรยากาศธรรมชาติหลังไฟป่านะครับ วันนี้จะมาชมสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะครับ ตามคำบอกกล่าวเนาะของชาวบ้านพี่น้องดงป่าสักนะครับ ว่ามีป่าหินเป็นรูปเห็ดเนาะ ป่าหมากหินเห็ดเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้เดินมาไกลพอสมควรนะครับ เหงื่อเต็มตัวเนาะ ขึ้นมาดูอย่างก็ข้างก่อนนะครับ นี่ครับ นี่เป็นลานหินนะครับ ลองมุมกว้างครับ ลานหินกว้างๆ นะครับ ซึ่งธรรมชาติเป็นจัดสรรไว้แล้วครับ สวยงามครับ นี่ก้อนแรกนะครับ ผมก็เดินเดินมั่วๆ มา มาเจอใส่เนาะ ก็เลยถ่ายคลิปมาฝาก นี่ครับ นี่เป็นก้อนแรกนะครับ เหมือนเห็ดนะครับ ซึ่งเป็นจุ่มปลวกดินขึ้นมานะครับ แล้วก็มีฐานดินเนาะ รองรับหมากหินไว้ แผ่นหมากหินไว้ ดูเหมือนรูปเห็ดนะครับ แต่ตัวนี้ยังบ่มีไข่ บ่ใจ้ลูกที่เป็นไคลแม็กซ์นะครับเนาะ ผมมาเจอนะครับ ดูสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติเนาะ นี่ครับ มีหลายๆ ลูกเนาะ นี่ครับ ข้างหน้า เดี๋ยวลองเดินสำรวจดูรอบๆ กัน จุดนี้นะครับ เป็นจุดของดอยพระบาทนะครับ พระบาททุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ่ง จังหวัดเชียงรายนะครับ จะมีสิ่งสำคัญคือวัดพระบาทฝั่งโน้นนะครับ และจะมีผาเล็งโลก ตังใดผมก็ยังบ่ได้เกยไปเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสเนาะ จะเอาบรรยากาศมาฝากนะครับ นี่เป็นคลิปสั้นๆ นะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ พูดครับ ดำๆ ครับ ดำๆ ใหญ่ๆ นี่ครับ บรรยากาศพื้นที่จะเป็นนะครับ เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับเนาะ ที่ธรรมชาติเป็นสร้างไว้นะครับ อ๋อ นี่แหละครับ ก้อนนี้ ก้อนนี้นะครับ ต้นไม้บังเนาะ ก้อนนี้เป็นก้อนที่ชาวบ้านเป็นบอกผมมานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูจากมุมไกลๆ ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม แบบที่ว่าเหมือนเห็ดนะครับ เห็ดยักษ์ คือดูจากสายตานะครับ ฐานเนี่ย ฐานเปิ้นเนี่ย น่าจะเป็นหินดินดากนะครับ นี่ครับ ประมาณเนี้ย หินตัวเนี้ยนะครับ เป็นหินซึ่งหินเปราะมากนะครับ นี่ครับ เลยเปิ้นค้ำยัน รูปหินตัวนี้ไว้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ ธรรมชาติ เนาะธรรมชาตินะครับธรรมชาติสร้างเมืองเราไปสร้างไว้นะครับ นี่ครับดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับเหม็นเห็ดห้าเลยนี่ครับ FC ครับข้างล่างนิดเดียวเอง ซึ่งเดียวนะครับโทษนะครับ นี่นะครับ ผมเอามือ ดันนะครับบักกระตุกเลย นิดเดียวเองครับ เป็น ห้องว่าได เป็นทับน้ำหนักไว้นะครับ ซึ่ง ตามคำล่ำลือครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่ครับเป็นก้อนหิน โอ้ดอกไม้สวย ดอกไม้สวยครับ ดอกไม้ป่า นี่ครับ ธรรมศาสตร์ สรรสร้างไว้ให้มนุษย์โลกเราได้ดูไว้นะครับ สวยครับดูฐาน โอ้โหนิดเดียวเอง เห็นเนาะแล้วพยายามเอามือดันนะครับบักกระตุกเลยนะครับนี่นะ นี่ครับ ซึ่งเป็นฐานที่สวยงามมาก นะครับบรรยากาศรอบๆกับเปง โดยธรรมชาติครับต้นไม้กับบักขึ้นนะครับ นี่ครับ การเกิด นี่หนึ่งก้อนสองก้อน ผมคิดว่าเดี๋ยวต่อไปน้ำจะกระเซาะลงมาเนาะปุ่นครับก้อนตะกี้ นี่นะครับ ที่ถ่ายก้อนตะกี้นะครับ ครับคลิปสั้นๆนะครับปลาเอวธรรมชาติ เป็นโขดหิน เนาะ โขดหินธรรมชาตินะครับ นี่ครับ มีหลายลูกอยู่ เนาะ แต่ตัวลูกเนี่ย อัศจรรย์ที่สุดนะครับ ที่ผมขึ้นมา ตามคำบอกกล่าวของชาวบ้านที่เป็นมหาเห็ดนะครับเนาะก็เลยขึ้นมาดู นี่ครับลูกคล้ายๆทรง เหมือนกันเลย เป็นหิน เป็นป่าเห็ดเนาะเป็นว่าสัญลักษณ์ของป่าเห็ด นะครับ ถ้าขึ้นมาเป็นหินปลุกปักนะครับ ทุกลูกทุกก้อนจะมีฐานกันหมดแต่ความสมบูรณ์จะสู้ อย่างไร สู้ลูกก้อนนี้มันได้นะครับ อันนี้ก็ไปถุงของผมครับกี้ ไปหาดอกก้าน นะครับฝนยังไม่ตกเลย ตกแต่พอเยอะนะครับ นี่ครับ ว่าจะมาถ่ายคลิปดอกก้าน ไม่พอเยอะครับไม่พอแข็ง นี่ครับดอกก้านปลาดอกก้านหอมนะครับ แก้ง่อมแก้เหงาครับคลิปสั้นๆ มาดู ชะง่อนหิน สิ่งมหัศจรรย์ ของธรรมชาตินะครับ ความสวยงาม ธรรมชาติสรรสร้างไว้ ดูอะไรนี่เหมือนก้อนหินจะลอยเลยนะครับ นี่ในมุมนี้ครับ ก้อนหินมันจะลอยเลย นี่ครับ ก้อนหินรูปเห็ด <laughs> ครับผม วันนี้ก็พา FC มาดูสิ่ง สิ่งที่ธรรมชาติสร้างไว้นะครับ แก้ง่อมแก้เหงาไปนะครับคลิปนี้คลิปสั้นๆเนาะ ครับ เดี๋ยวจะจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับคลิปต่อไปว่าจะปาไปทางใดก็ติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอวนดูรอบครับ นี่ครับวันนี้คนนี้ครับติดปกติต้นไม้นี่ต้นเหนียวหัวครับดอกสวยงามมาก นี่นะครับ หิน ในมุมนี้สวยครับ ขอจบภาพสวยๆไว้อีกก่อนนะครับสวัสดีครับ